กราบสบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง ฮ้อนหลายเนาะ อยู่เขตใดแน่ฮ้อนทุกคนเม้นบอกหน่อยเด้อ อยู่บ่อนบ่าวแป๊บอยู่นี่ฮ้อนแฮง จนหาบ่อนลี้บ่อนเซา อยู่ในอันบ้านมันอยู่บ่ได้พี่น้อง มันแหม มันเป็นบ้านหลังคาอันนั้น แล้วเป็นโยมเป็นอันนะพี่น้อง เป็นโครงหลังคาเหล็กเนาะ บ่ได้ตีเพดาน บ่ได้ตีฝ้า มันก็เลยฮ้อน แล้วมาอยู่ป่าจั่งซี้ อยู่สวน ท้ายฟาร์มนี่แหละพี่น้อง ออกมานอนเล่นอยู่พี้แต่ละมื้อ นี่แหละ นี่ก็ฟาร์ม แต่ว่าย่างออกมาอยู่ทางคอกเฟืองพี่น้อง ออกมานอนอยู่พี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นฮ่มไม้ ฮ่มจักต้นอิหยัง บ่าวแป๊บก็บ่ฮู้เพิ่นปลูก นี่มันเป็นใบแบบนี้ ใบคล้ายๆ ใบหญ้า ใบหญ้าที่อันพ่อบ่าวแป๊บปลูกนะ แต่หากมันเป็นต้น อันนี้มันเป็นต้น จักเขาเอิ้นต้นอิหยัง บ่าวแป๊บก็บ่ฮู้เนาะ แต่บ่แม่นต้นยาง นี่แหละบ่อนพักเที่ยงแต่ละมื้อเนาะ ออกมานอนอยู่พี้ ว่ามันลมนั่นน่ะ มันกะไปหั้นก็เป็นป่าเบิดพี่น้อง ออกไปพุ้น ลงไปนี่ก็หนอง เป็นสระลงไปทางหลัง แต่ว่ามันฮ้อนเนาะ อากาศฮ้อนสองมื้อแล้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่าวแป๊บบ่ได้ไปตัดหญ้า ไปเดินท่อน้ำอยู่แปลงหญ้า เดินท่อน้ำ แล้วก็เปิดน้ำใส่หญ้าเนาะ และก็หญ้าที่บ่าวแป๊บไปตัดเมื่อวานนี่มันสูง หญ้ามันล้มไขว้กันนะ มันแบบแล้วมันตัดยากแหละ บ่าวแป๊บก็บอกเพิ่นว่ามันตัดบ่ได้ เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวเอารถไปซอบเอา มื้อแลงพู้นแหละ แต่ว่าหญ้าที่เฮาซอบมาเมื่อวานนี่ก็ให้มันกินมื้อเช้านี่เบิดแล้วเนาะ นี่แหละแต่ละมื้อนะพี่น้อง ออกมานอนอยู่พี้พักเที่ยง บ่มีลม แดดแบบว่าฮ้อน ฮ้อนแบบฮ้อนสงัดเลยทุกคนเลย ฮ้อนแฮง ตอนนี้เป็นเวลา 12 โมงกว่าเนาะ บ่ายโมงครึ่งพู้นแหละ บ่ายโมงครึ่ง 2 โมง บ่าวแป๊บจึงได้ไปซอบหญ้า เข้างานเนาะ มื้อนี้สาวรัตน์เพิ่นก็เข้าอู่ ไปเฮ็ดอิหยังซอยเพิ่นแถวนั้นแหละ แต่ว่ามื้อใดเฮาตัดหญ้าเฮาก็บ่ได้เข้าไป แต่มื้อนี้บ่ได้ตัดหญ้าก็เลยเข้าไป นี่ก็แม่นหญ้าเบิดพี่น้อง เขียวๆ ทางหลังนี่ ตามสวน เพิ่นตัดมาเสียบไว้ ปลูกไว้เนาะ แต่พอมันทางนั้นเบิดแล้วก็มาเอาทางนี้ พอมันใหญ่นะ เฮาก็ตัดแบบว่า มันเป็นลำคล้ายๆ คืออ้อยหั้นนะ ตัดแล้วเฮาก็มาบด พอแล้วมันก็ตอมันที่ฮากพวกหยังมันยังอยู่กะ เพราะว่ามันมีหัวสปริงเกอร์ ไล่ๆ ไปอยู่แต่ละแปลงหญ้านะเนาะ เมื่อนั้นเพิ่นก็เปิดน้ำ มันก็แบบหดทั่ว หญ้ามันก็เกิดขึ้นมาอีก ແຕ່ວ່າຫຍ້າຕາມສວນຕາມອີ່ຫຍັງ ພວກຫຍ້າທຳມະຊາດມັນເລີ່ມເບິດໄປແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າມັນກ້າວເຂົ້າສູ່ໜ້າແລ້ງແລ້ວ. ບໍ່ແມ່ນມື້ນີ້ອອກພັນສາບໍ່ທຸກຄົນ? ແມ່ນຢູ່ບໍ່? ມື້ນີ້ຫຼືມື້ອື່ນ? ແຕ່ເຫັນໃນຄລິບບ່າວເອື້ອມື້ວານນີ້ ເພິ່ນເຮັດນ້ຳຢາຂະໜົມຈີນ ເພິ່ນວ່າອອກພັນສາຢູ່ບ້ານນາໜອງຜື. ເຫັນຄລິບມື້ວານນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າມື້ນີ້ ບ່າວແປັບກໍວ່າໜ້າຊິແມ່ນມື້ນີ້ແຫຼະ ໜ້າຊິອອກພັນສາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ລົມກໍບໍ່ພັດ ແຕ່ຂະໜາດເຂົາມາຢູ່ໃນນີ້ນະ ຍັງບໍ່ມີລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນຮ້ອນອີ່ຫຼີມື້ນີ້ ແບບສະຫງັດ ລົມສະຫງັດ ຮ້ອນແບບຮ້ອນອ້າວ ລົມກໍລົມຢູ່ ຫາກແຕ່ວ່າລົມແບບບໍ່ແຮງນະ ພໍພັດຜ່ານໆນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າເຂດແຖວບ່ອນບ່າວແປັບຢູ່ນີ້ ກະຍັງເຫັນຄອມເມັນຖາມເຂົ້າມາຢູ່ວ່າ ບ່າວແປັບຢູ່ແຖວໃດເນາະ. ບ່າວແປັບຢູ່ລົບບຸລີທຸກຄົນ ລົບບຸລີ ລົບບຸລີ ຫຼືວ່າໜອງລີເນາະ. ເຂດອີ່ຫຍັງເກາະເອີຍ?
ລຳເຕົາ
ບໍ່ແມ່ນ
ລຳສົນທິ ອຳເພີລຳສົນທິ
ອຳເພີລຳສົນທິ ຈັງຫວັດລົບບຸລີບໍ? ບ່ອນຢູ່ ເຫັນຄອມເມັນເພິ່ນຖາມເຂົ້າມາເນາະ. ຈະໄດ້ຫຍັງມາກິນ? ມີຕຳໝາກມ່ວງ
ໄດ້ໝອນມາພ້ອມ
ໄດ້ຕຳໝາກມ່ວງມາກິນພີ່ນ້ອງ.
ຮ້ອນແຮງ ບໍ່ມີບ່ອນຊິຢູ່.
ຖືໝອນຖືສາດເນາະພີ່ເດ້ ພາກັນມາຫຼົບຢູ່ພີ້ ມັນຮ້ອນ.
ສະບາຍດີ ມັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ດຽວເອົາຕັ້ງ ຂ້ອຍຊິເອົາຕັ້ງມາ ເອົານີ້ເຈົ້າກໍກິນ ຂ້ອຍຊິນອນເຝົ້າ. ຮ້ອນເນາະທຸກຄົນ.
ມາ ຈັບມາ. ຮ້ອນແບບບໍ່ມີລົມເນາະ.
ຮ້ອນ ຮ້ອນອ້າວໆ ຮ້ອນຫຼາຍ.
ນີ້ ຂ້ອຍເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າແຫນ.
ເບິ່ງ ຕຳໝາກມ່ວງທຸກຄົນ ຊື້ມາມື້ວານນີ້ ນີ້ ໄປຊື້ ພາກັນອອກໄປຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດໜອງລີນັ້ນເນາະ. ແມ່ນ ຢູ່ເລີຍວັດຂຶ້ນໄປ ແລ້ວກໍມີໂຮງຮຽນກ່ອນ ໂຮງຮຽນແລ້ວກໍວັດພຸ້ນແຫຼະອອກໄປ. ແຕ່ວ່າຊອຍທີ່ເຮົາຢູ່ນີ້ເປັນຊອຍຕົງຂ້າມທາງລົດໄຟລົງມາ. ແຕ່ລະມື້ຊິໄດ້ຍິນສຽງລົດໄຟແລ່ນເປກໆຢູ່.
ໂອ້ຍ ຖ້າມັນນອນຂະໜາດໃດ.
ເນາະ ກິນໂລດເຈົ້າຜູ້ດຽວ.
เจ้าเอาไปกินเลย
มันก็กินเบิดเลย
มันบ่ได้ส้มเด้
มันบ่ชอบมะม่วงอันนี้มันบ่ได้ซื้อ
แก้วขมิ้น
มันบ่แม่นมะม่วงอันนั้นคือบ้านเฮา
มันบ่แม่น
มันเป็นมะม่วงเขาเจ้าปลูกเนาะพี่น้อง
มันบ่แม่นมะม่วงสามฤดู มะม่วงอัน เอามะม่วง
ม่วงอิหยัง
ดูเขาขายแถวบ้าน มันส้มๆ
บ่ฮู้ละ จักหน่อยกระเพาะขึ้นก็เอาเลย
บ่เป็นหยังดอก กินข้าวแล้วล่ะ
บ่เป็นหยังดอกว่าซั่น นี่แหละทุกคน ออกมาหาหลบแดด
ผมก็บ่ได้หวี
หลบแดดหรือว่าหาบ่อนชนแดด มาให้ดูนำ อันเด ลมมาแน่เลยพี่น้อง พอได้นอนเย็นอยู่ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เป๊ปซี่ขวดใหญ่ๆ นะ มันนอนบ่เย็นครับ ไปว่าสิไขใหม่ให้มัน อย่างมันแซ่บ ตู้มันบ่เย็น ค่อยไปปิดอันนั้นมันไว้ลืม
พวกเครื่องดื่ม พวกน้ำอันนี้เพิ่นซื้อมาให้ เมื่อวานนี้เขาเอาไปซื้อเป๊ปซี่ แล้วก็สปอนเซอร์มาไว้ให้ มื้อเช้านี่ก็ลุงเพิ่นซื้อน้ำเต้าหู้มาให้ ยามมื้อเช้า แนวกินอิหยังเบิดก็บอกเพิ่น แต่ว่ามื้อแลงว่าสิไปหาซื้อไก่มาต้มพี่น้อง หรือว่าสิถามเบิ่งไก่นำเพิ่นนี่บ่ เผื่อเพิ่นให้ กินแต่แนวเก่า มื้อแลงต้มซดน้ำมันฮ้อนจักบาดวะ คือสิมีแฮง
ใช้ใบมะขามอ่อนให้เด้
ไม่ใช่เฮ้ยใบมะขาม
มื้อนั้นลุงเราจะเอาในใช้ต้มใส่น้องงัว
ถามแล้ว ได้สิถามแล้ว
ถามอยู่ว่าใดนี่ว่ากินข้าวกับหยัง ว่าสิมา
สาวรัตน์นะเฮ็ดเวียกอยู่อู่มื้อนี้
อู่บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก ง่ายแฮง คันมีหญ้ามาให้งัวแหน่
กระเพาะจะขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เป็นแบบบ่ม่วนท้อง กินหลายแล้วมันแดด กินไปกินกับเป๊ปซี่
กินก็กลางคืนละกัน
ส่วนมากนะ เฮ็ดเวียกแล้วคันไปกินน้ำเย็นกินหยัง บ่แป๊บสิมักเจ็บคอ คอดีดานขึ้น ອັນນີ້ກໍນອນພັກພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ ຈົນຮອດເວລາອັນເຂົ້າງານພຸ້ນລະ.
ຊື່ນໃຈ.
ເຮົາກໍ 12 ໂມງກວ່າເນາະ.
ນອນຕື່ນໜຶ່ງ.
ເຫັນຄລິບທາງບ້ານເຂົາເຈົ້າກ່ຽວເຂົ້າ ປາດໂທ້ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບເຮົາກ່ຽວເຂົ້າດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ລະມື້ນະ ຂ້ອຍວ່າຊິຕື່ນສວຍ
ໆ ແບບວ່າມັນ ເຮົາເຮັດວຽກກໍເຮັດວຽກຕາກແດດເນາະ ເຮັດຢູ່ໃນແປງຫຍ້າ ໄປຫາຕັດຫຍ້າ ຕັດນັ້ນຕັດນີ້ ມັນກໍແບບ ຄືແຕ່ລະມື້ຕ້ອງເຮົາໄດ້ເຮັດ ແບບມັນເປັນງານແບບວ່າ
ເຮັດກະຈອກກະແຈກ.
ເອີ ມັນເປັນງານເຮັດກະຈອກກະແຈກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບບໍ່ໄດ້ເຮັດແບບໜ້າທີ່ດຽວ.
ເມື່ອຍແລ້ວກໍພັກ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງຖາມ
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຄຸມເນາະ.
ແຕ່ຖາມວ່າເພິ່ນດີບໍ່ ເລື່ອງດີບໍ່ ເພິ່ນຮ້າຍບໍ່ ອີ່ຫຍັງບໍ່ນະ ເພິ່ນກໍດີເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເວົ້າຄ່ອຍຫຍັງໃຫ້ດອກພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍແບບ ຄັນເມື່ອຍກໍບອກ ເມື່ອຍແລ້ວກໍພັກ ເພິ່ນກໍວ່າ ອັນໃດເຮົາເຮັດໄດ້ເຮົາກໍເຮັດ ອັນໃດເຮັດບໍ່ໄດ້ເຮົາກໍຊ່ອຍກັນ.
ອັນໃດເຮົາບໍ່ຮູ້ກໍຖາມ.
ອັນໃດບໍ່ຮູ້ກໍຖາມ ເພິ່ນກໍໃຫ້ລູກນ້ອງເພິ່ນເຮັດໃຫ້.
งั้ນເພິ່ນກໍໄປນຳກັນ ເຮັດນຳກັນ.
ມັນບໍ່ມີຄົນເຝົ້າຟາມໃຫ້ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າໄດ້ຄົນມານອນຢູ່ພີ້ ມານອນຟາມ ເຝົ້າຟາມ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ໃຫ້ແຕ່ລະມື້ ເກືອງົວໃຫ້ນີ້ ເພິ່ນກໍແບບຖືວ່າດີແລ້ວ ເພາະວ່າຄົນງານເພິ່ນນະ ເຂົາເຈົ້າເຮັດ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດຢູ່ເປັນເດືອນເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າເຮັດລາຍວັນ ແບບວ່າຄ່ຳມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເມືອ ເຮົາແບບມາ ເຮົາພັດໄດ້ຢູ່ນີ້ ຢູ່ກັບທີ່ຫັ້ນເດ້.
ເຂົາເຈົ້າຢູ່ໃກ້.
ເຂົາພັດຢູ່ໃກ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ນອນ <coughs> ແຕ່ແບບຄືເຮົາເຮັດງານຢູ່ບ້ານເຮົາແຫຼະເນາະ ຊິໃຫ້ເຮົານອນຢູ່ບ່ອນຢູ່ມັນກໍບໍ່ຄື ເຮົາກໍຕ້ອງມານອນຢູ່ເຮືອນເຈົ້າຂອງ ກໍບໍ່ຄືເຮືອນເຈົ້າຂອງແຫຼະ. ອັນນີ້ເຮົາມາໄກເນາະ ເຮົາມາຕ່າງຖິ່ນ ເຮົາກໍແບບໄດ້ຢູ່ໃນນີ້.
ແຕ່ວ່າບ່ອນຢູ່ຈຸມານີ້ກວ້າງກວ່າໝູ່ເນາະ.
ກວ້າງຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າ
ບ່ອນທີ່ອັນເຂົາແບບປ່ອງກະຫອມໆ ບໍ່ທໍ່ຮອດເຮືອນຄົວກັບອັນຫ້ອງນະ ບ່ອນນອນນະ ບໍ່ທໍ່ຮອດຫ້ອງນອນຊຸມາ.
ມັນກໍເປັນບາງບ່ອນ ຫາກແຕ່ວ່າຟາມງົວນະຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ເຂດນີ້ນະ ຟາມງົວຫຼາຍເນາະ.
ເພິ່ນນັ້ນນະ ຢາແນ່ໄດ໋ນີ້ນະ ລຸງວ່າ
ຟາມງົວນະ.
ຕະກີ້ແຮງກະຫຼາຍ.
ເຂົ້າໄປໃນຫັ້ນເພິ່ນກໍເວົ້ານຳ ເວົ້າຫຼິ້ນເວົ້າຫຍັງ ຄືເຮົາ ຄືຄົນບ້ານເຮົາປົກກະຕິນີ້ແຫຼະ. ອີຫຍັງອັນນັ້ນ ເພິ່ນກໍຖາມ
ຖາມວ່າກ່ຽວເຂົ້າເຮັດນາຢູ່ບໍ່ລາວ.
ເພິ່ນກໍຖາມນັ້ນນີ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ ຂ້ອຍວ່າຫວ່ານເອົາ ນາໄອ້ແປັບນະມັນດຳ ມັນຢູ່ໃກ້ກັນແລ້ວລາວວ່າ ໃກ້ຄ່ະ ສ່ຳບ້ານດຽວກັນເລີຍ.
ເຮົາມາຢູ່ເຮົາກໍແບບເບິ່ງນັ້ນເບິ່ງນີ້ໃຫ້ເພິ່ນ
ແຕ່ລະມື້ນະ 4 ໂມງ 3 ໂມງເຄິ່ງເລີຍ ຮູ້ເມື່ອແລ້ວຂ້ອຍນະ ຮູ້ເມື່ອບໍ່ ມາເບິ່ງໂມງແລ້ວກໍບໍ່ຫຼັບແລ້ວບັດນີ້.
ມື້ເຊົ້ານີ້ຂ້ອຍຮູ້ເມື່ອ 5 ໂມງກວ່າ ພໍດີນາລິກາປຸກກໍ 6 ໂມງ.
ມື້ອື່ນກ່ອນຂ້ອຍຊິເຮັດແບບ
ແຕ່ລະມື້ຕື່ນມາກໍເຮັດວຽກພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນງານປະຈຳເຮົາເນາະ ງານຄືເງິນ ເງິນຄືງານ ອົດທົນເອົາແຫຼະ.
ລຸງວ່າຕູ້ຊັກຜ້າມັນຊັກໄດ້
ຊັກແຫ້ງໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ຢູ່ໃນນີ້ນະ ຊ້ຳວ່າມີໃຫ້ຄົບທຸກຢ່າງ ຊ້ຳບ້ານຫຼັງໃໝ່ເຮົາຫຼັງໜຶ່ງເລີຍແຫຼະຢູ່ນີ້.
ມີຄົບເບິດ ໂທລະທັດກໍມີ. ໝໍ້ຫຸງເຂົ້າ ໝໍ້ຫຸງເຂົ້າ ໝໍ້ຕົ້ມນ້ຳໜຽວ
ເພິ່ນມີໄວ້ເບິດແລ້ວເນາະ. ແຕ່ກ່ອນນະມັນມີຄົນມີຕາຢູ່ໃນນີ້ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນມາຢູ່ກ່ອນ ກ່ອນນັ້ນຄົນງານທາງບ້ານເຮົາຊິອອກໄປເນາະ. ຖ້າຄົນງານບ້ານເຮົາເຂົາມາຢູ່ໄດ້ຈັກປີ 11 ເດືອນ 11 ເດືອນເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍກັບ ແລ້ວກໍເຮົາກໍລົງມາແທນ. ແຕ່ຄົນທີ່ອອກຈາກນີ້ໄປກໍເປັນຄົນນັ້ນມາແຕ່ບ້ານສາວລັດນັ້ນແຫຼະ ເຮືອນຂ້າງໆກັນ ເປັນຍາດກັນເນາະ ເປັນພີ່ນ້ອງກັນ. ເຮືອນເພິ່ນ ເພິ່ນເຮົາກໍເຮັດເຮືອນແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກໍເມືອ ເຮົາກໍມາຢູ່ຕໍ່. ຄັນເມື່ອຍ ຄັນຫຍັງ ຄັນບໍ່ສະບາຍອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກໍບອກວ່າພັກຜ່ອນເອົາ ພັກຜ່ອນໄດ້ກໍບອກເພິ່ນ ເຈັບເປັນເຢັນອຸ່ນ ເພິ່ນກໍບອກເພິ່ນ ເພິ່ນກໍຊິພາໄປຫາໝໍ ເຮົາກໍໄດ້ພັກ. ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍເຮັດງານໄດ້ປົກກະຕິ. ແຕ່ວ່າຄັນຍາມເຮົາເຈັບເຮົາເປັນ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ພວກຫຍ້າໝາກ ພວກຫົວອາຫານ ພວກອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນກໍເກືອເອົາ ເພິ່ນກໍໄປຊອບໃຫ້ ຊອບຫຍ້າຊອບຫຍັງໃຫ້ ກໍຖືວ່າດີຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ງານ.
ເພິ່ນກໍ ຫຍ້າເພິ່ນກໍໄປຊອບໃຫ້ ເພິ່ນຢ້ານເມື່ອຍເນາະ. ແບບ
ເພິ່ນຢ້ານເຮົາເຮັດບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນອັນນັ້ນ ໝ່ອງໃດມັນໄປຕັດ ມັນຮົກ ມັນອີ່ຫຍັງ ຫຼືວ່າມັນອັນນັ້ນ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ຄັນຕັດບໍ່ໄດ້ກໍບອກ ເພິ່ນກໍເອົາລົດໄປຊອບໃຫ້. ອັນໃດເຮົາເຮັດໄດ້ເຮົາກໍເຮັດເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ບັງຄັບວ່າ ອັນນັ້ນອັນນີ້ຕ້ອງເຮັດ. ຖືວ່າດີຢູ່ພີ່ນ້ອງງານ. ແລ້ວກໍເລື່ອງທີ່ຢູ່ອາຫານການກິນນີ້ແຫຼະ.
ກໍສ່ຳບ້ານເຮົາເນາະ.
ກໍສ່ຳເຮືອນຫຼັງໃໝ່ແລ້ວນະ. ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ເຫື່ອແຮງຍັງພໍມີ ຫາໄປເລື້ອຍໆ ອົດສູ້ເອົາ. ຄັນຢູ່ໄດ້ປະມານ 3 ເດືອນນີ້ກໍຖືວ່າລົງໂຕໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ສຳລັບຂ້ອຍນະ ແບບຄືຢູ່ເຮືອນຕົວເອງນີ້ ຖາມວ່າຢາກເມືອບໍ່?
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຢາກເມືອ
ມັນໄກ
ມັນບໍ່ໄດ້ຢາກເມືອນະ ມັນຊື່ໆຢູ່ ມັນໄດ້ມາແລ້ວແບບມັນເຮັດອີ່ຫຍັງມັນກໍແບບພໍເຮັດນັ້ນເດ້.
ພວກນີ້ໄປບໍ່ພໍ 3 ມື້ດອກ ແບບມັນກໍ ມັນບໍ່ໄດ້ໜັກບໍ່ໄດ້ໜາເນາະ.
ຖາມວ່າໜັກບໍ່ ມັນກໍໜັກເປັນຊ່ວງ ເບົາບໍ່ກໍເບົາເປັນຊ່ວງ.
ສ່ວນມາກກະໜັກແຕ່ຕອນຕັດຫຍ້າເນາະ.
ສ່ວນຫຼາຍກໍໜັກແດ່ກໍຕອນຕັດຫຍ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ພວກຢາຍອັນນັ້ນອັນນີ້ຫັ້ນ ຢາຍຫຍ້າຢາຍຫຍັງໃຫ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ປານໃດດອກ.
ຄັນຊ່ອຍໆກັນມັນກໍບໍ່ປານໃດດອກ.
ແຕ່ວ່າເວລາພັກເວລາຫຍັງມັນຫຼາຍບໍ່ ອັນນີ້ເວລາພັກກໍພັກໃນໂຕ ແຕ່ວ່າຊ່ວງທ່ຽງກິນເຂົ້າແລ້ວກໍພັກ ແຕ່ 12 ໂມງຫາບ່າຍໂມງກວ່າ ແລ້ວກໍແມ່ນເຂົ້າງານຕໍ່ ກໍພຸ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍປະມານ 4 ໂມງ ເຮັດຫຍັງແລ້ວໄວກໍໄດ້ພັກໄວຍາມມື້ແລງ.
ບາງມື້ແລ້ວແຕ່ 4 ໂມງ.
ບາງມື້ແລ້ວແຕ່ 4 ໂມງ.
ຮອດ 4 ໂມງຊ້ຳເນາະ.
ໂອ້ ເຢັນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໄຄກວ່າມື້ວານນີ້.
ນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ຜູ້ໃດຢາກຮູ້ອີ່ຫຍັງຖາມມາເນາະ ດຽວບ່າວແປັບຊິຕອບໃຫ້ເນາະ. ເວລາວ່າງມານອນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ກໍຊິໄລ່ຕອບໃຫ້. ຜູ້ໃດກໍຫຼາຍຄົນກໍຖາມເຂົ້າມາຢູ່ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຢູ່ໄດ້ບໍ່ ເຮັດງານເປັນແນວໃດ ເມື່ອຍບໍ່ ກໍພໍຢູ່ຢູ່ເດີທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ໄດ້ຢູ່. ແຕ່ວ່າຢ່າລືມເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບໃຫ້ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ບາງມື້ກໍລົງຄລິບດຽວ
ບາງມື້ກໍອາດຊິລົງຄລິບດຽວ ບາງມື້ກໍໄດ້ສອງ ບາງມື້ກໍໄດ້ສາມ ແຕ່ວ່າງານນະມັນບໍ່ໄດ້ອອກໄປບ່ອນອື່ນເນາະ ມັນເຮັດຊ້ຳກັນ ແລ້ວບ່າວແປັບບໍ່ອັນນັ້ນ ບໍ່ ແບບວ່າດົນໆຈັ່ງຢາກຖ່າຍລົງໃຫ້ເບິ່ງເທື່ອໜຶ່ງ.
ອີກຢ່າງຄັນເຮົາແບບໄປທາງອື່ນ ແບບໄປຕະຫຼາດຫຍັງ ມັນບໍ່ຄືບ້ານເຮົາເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍບໍ່ກ້າແບບ
ມັນຊິຖ່າຍຕິດໜ້າເຂົາເຈົ້າ.
ເຮົາກໍແບບບໍ່ກ້າຊິອອກໄປຖ່າຍໂລໂລເລເລຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍແບບຢ້ານ.
ອີກຢ່າງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີ
ເຫັນ FC ເພິ່ນກໍເມັ້ນບອກຢູ່ວ່າ ກ່ອນຊິຖ່າຍຄລິບ ຄົນກໍໃຫ້ຖາມເພິ່ນກ່ອນ ໃຫ້ປຶກສາກັນກ່ອນ ໃຫ້ຂໍເພິ່ນກ່ອນເນາະ ຈັ່ງຖ່າຍ.
ເພິ່ນກໍບອກເພິ່ນເດ້ ມາຮອດແລ້ວກໍບອກເພິ່ນ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້ານາຍນະເພິ່ນຮູ້ຢູ່ວ່າເຮົາເຮັດຢູທູບເນາະ ແຕ່ວ່າຖ່າຍໄດ້ ແຕ່ຄະແນນເຮັດວຽກໄປພ້ອມ ກໍຄືມີຂາຕັ້ງກ້ອງນັ້ນນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍຕັ້ງແລ້ວກໍເຮັດໄປພ້ອມ ແບບບໍ່ໃຫ້ຈັບ
ໃຫ້ແບບ
ບໍ່ໃຫ້ຢືນ
ຈັບ ເພາະມັນຊິເມື່ອຍ ມັນຊິເມື່ອຍອີກຜູ້ໜຶ່ງ.
ຕ້ອງເຮັດນະ ເພິ່ນບອກວ່າເຮັດນະ ເຮັດພ້ອມກັນ ຊ່ອຍກັນ.
นั่นแหละพี่น้องจ๋า เว้าหลายยายห่าง มาฮอดนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็กำลังใจจาก FC ทุกๆคนนั่นแหละเนาะ ไปแล้ว พบกันคลิปหน้า สบายดี